การนินทาลับหลัง การที่เรานินทาคนอื่นลับหลังเนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไม่ชอบใจหรือมีอะไรที่เรารู้สึกไม่ดีกับเขาให้เราพูดตรงๆซึ่งหน้ากันเลย หรือให้คุยกับเขาให้เคลียร์ปัญหากันเลย มันจะทำให้เราโอเค ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีทำให้เราได้มิตรภาพที่ดีทำให้เราได้เคลียร์ปัญหาและเข้าใจซึ่งกันและกัน ยิ่งพูดยิ่งหมดเสน่ห์3คำห้ามพูดเด็ดขาด ถ้าเกิดคุณอยากจะมีมิตรภาพที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีคำที่หนึ่งเลยคือการนินทาลับหลัง การที่เรานินทาคนอื่นลับหลังเนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไม่ชอบใจหรือมีอะไรที่เรารู้สึกไม่ดีกับเขาให้เราพูดตรงๆซึ่งหน้ากันเลย หรือให้คุยกับเขาให้เคลียร์ปัญหากันเลย มันจะทำให้เราโอเค ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีทำให้เราได้มิตรภาพที่ดีทำให้เราได้เคลียร์ปัญหาและเข้าใจซึ่งกันและกัน ข้อที่2คือการแซวคนอื่นในเรื่องลบๆบางทีคุณเจอเพื่อนไม่ได้เจอกันนานกันละกัน หรือคุณอาจจะไปแซวเขาทำไมอ้วนจังเลยทำไมดำจังเลยทำไมขี้เหร่จังเลย คือการที่เราพูดทักทายหรือพูดแซวกัน อาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงอะไร แต่บางครั้งเวลาที่เราแซวเขาเขาอาจจะไม่ได้พูดบอกเราต่อหน้า ลับหลังไปเขาอาจจะคิดน้อยอกน้อยใจ หรือเขาอาจจะรู้สึกมีปมด้อย หรือเราอาจจะไปแทงใจดำอะไรเขาบางอย่าง เพราะฉะนั้นในการที่เราจะแซวกันโอเค อาจจะแซวในเรื่องที่ดีๆ หรือพูดในเรื่องที่ดีๆ ทักทายกันในเรื่องที่ดีๆ จะดีกว่า ข้อที่3คือพูดเก่งแต่คุณฟังไม่เป็น คุณเอาแต่พูดอยากจะพูดเรื่องของตัวเอง พูดอย่างเดียวเลย ไม่ฟังเรื่องของคนอื่น ใครจะพูดอะไรคุณไม่ฟังเขาเลย และสุดท้ายแล้วมันจะเป็นการที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่เอาแต่พูด ไม่รับฟังปัญหาของคนอื่น ไม่รับฟังคำพูดของคนอื่น สุดท้ายแล้วไม่มีใครเขาอยากจะคบหากับคุณหรอก เพราะเวลาเขาอยากจะคุยอะไรเขาอยากจะปรึกษาอะไรเขาอยากจะเล่าอะไรให้คุณฟัง คุณไม่ฟังเขา เพราะฉะนั้น3สิ่ง3คำนี้ต้องห้ามเด็ดขาดเลยถ้าเกิดคุณอยากจะมีมิตรภาพที่ดี อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี อยากจะมีเพื่อนที่ดี ดินจะดีหรือไม่ดีให้ดูที่ต้นไม้และใบหญ้า คนจะมีคุณค่าให้ดูที่คำพูดกิริยาและการกระทำ ผมเคแมนครับ